ในสถานที่รกร้าง ส่วนใหญ่นั้น มักเคยมีประวัติหรือเรื่องราวที่สยองขวัญเกิดขึ้น จนมีเสียงร่ำลือปากต่อปาก ถึงสิ่งที่เรียกว่า วิญญาณ เรื่องราวของสถานที่ร้างในวันนี้ จะอยู่ที่ไหน และมีเรื่องราวสยองขวัญอะไรเกิดขึ้นที่นั่น เราไปสัมผัสพร้อมๆกันครับ
เฮ้ย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตกใจหมดเลยค่ะวันนี้นะคะปอยพาคุณผู้ชมมาอยู่ในสถานที่ที่เขาเล่ากันว่ามีเรื่องอาถรรพ์เกิดขึ้นที่นี่นะคะ ซึ่ง ที่ที่ปอยพาคุณผู้ชมมาสำรวจเนี่ยเป็นบ้านร้างสามหลังอยู่บริเวณหนองจอกนะคะ ตั้งแต่ทางเข้าบ้าน ทางเข้าหมู่บ้านจนมาถึงที่นี่เนี่ย ก็สร้างบรรยากาศให้ปอยรู้สึก กลัวขนหัวลุกมากและพอมาถึงบริเวณบ้านได้เจอบรรยากาศต้นไม้มากมายนะคะ ก็ยิ่งสร้างบรรยากาศเพิ่มมากขึ้นค่ะ ประวัติของที่นี่นะคะที่เขาเล่ากันก็คือ มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นในบ้านหลังที่สองแล้วก็ มีการ เอาศพมายัดไว้ในบ้านหลังที่สามนะคะ เดี๋ยวยังไง ตามปอยไปสำรวจกันเลยนะคะตามมาค่ะ ค่ะพอเข้ามาถึงบริเวณบ้านแล้วนะคะเราก็จะเจอต้นไม้สูงมากมายเลยล่ะค่ะ ตามประวัติเนี่ยหมู่บ้านนี้เนี่ยนะคะน่าจะสร้างมาไม่ไม่เกินประมาณสองปีนะคะ ลักษณะบ้านนี่บ้านหลังนี้เนี่ยไม่ไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีการบุเริ่มบุเพดานแล้วคิดว่า ไม่นานน่าจะเสร็จก่อนจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ห้องนี้เนี่ยดูจากโครงสร้างแล้วก็มีหน้าต่างคาดว่าน่าจะเป็นห้องน้ำนะคะ มีกลิ่นนะคะแต่ไม่รู้ว่ากลิ่นอะไร มันเป็นกลิ่น เหม็นๆนะคะเหมือนกลิ่นอะไรตายไม่แน่ใจ ตรงนี้เป็นบันไดทางขึ้นนะคะยังสร้างไม่เสร็จ เราก็เลยขึ้นไปสำรวจข้างบนไม่ได้ เดี๋ยวเราเดินสำรวจกันต่อ ตามเข้ามาเลยค่ะ ตรงนี้เป็นห้องถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็นห้องคนใช้อะนะคะ ค่ะเราก็สำรวจบ้านหลังแรกเสร็จแล้วนะคะบรรยากาศก็รู้สึกเย็นๆหนาวๆนะคะแล้วก็ได้กลิ่นอะไรสักอย่างหนึ่งในห้องน้ำ แต่อาจจะคิดไปเองไม่แน่ใจในนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะก็ยังรู้สึกได้ขนาดนี้เดี๋ยวเราตามไปดูหลังที่สองดีกว่าค่ะ ค่ะตอนนี้ปอยก็มาอยู่หน้าบ้านหลังที่สองนะคะซึ่งเป็นหลังที่เขาเล่ากันว่า บ้านหลังนี้เนี่ย มีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น เป็นช่างก่อสร้างที่สร้างบ้านหลังนี้นะคะแล้วก็ทะเลาะวิวาทกันแล้วก็ฆ่ากันตาย ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ย ก็มีคนแวะเวียน เข้ามาสำรวจกันหลายกลุ่มแล้วก็มีน้องๆกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาแล้วมีสมาชิกในนั้นเนี่ยโดนผีเข้านะคะ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เขาเล่าต่อกันมานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจกันดีกว่า ลักษณะบ้านก็คือ คล้ายกัน คือยังสร้างไม่เสร็จแต่ว่ามีการ ขึ้นกรอบ หน้าต่างกรอบประตูแล้วนะคะ คาดว่าถ้าไม่ใช่ของคนที่มา ลองของที่นี่ก็อาจจะเป็นของช่างก่อสร้างอะไรเงี้ยนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยจะมีข้อแตกต่างกับบ้านหลังนู้นคือ มีของระเกะระกะเยอะแยะมากมายกระป๋องน้ำหนังสือพิมพ์ เสื้อผ้า นะคะของกิน เหมือนว่ามีคน มาที่นี่บ่อยๆตอนนี้ ปอยกำลังอยู่ หน้าห้องทางเข้าห้องที่ มีเหตุฆ่ากันตายนะคะ ฆ่ากันตายสองศพ แต่เราเข้าไปสำรวจดูนะคะ น่ากลัวค่ะ เดี๋ยวนะคะ เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงปั้งหนึ่งปั้งนะคะ เราจะเห็น สายสิญจน์นะคะที่เขา โยงไว้ที่บ้าน ส่วนส่วนหลังของบ้านหลังนี้นะคะซึ่งคาดกันว่าอาจจะมีการมาทำพิธีกรรม อะไรสักอย่างหนึ่ง มันมืดค่ะพี่ <laughs> ตกใจ จะบอกว่ามายืนตรงนี้นะคะ รู้สึกอะไรนิดหน่อย แล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงน้ำตุ่มๆ ไม่รู้ว่ากล้องได้ยินหรือเปล่า ตรงนี้นะคะเป็นตรงที่ เขาฆ่ากันตาย กำลังติดใจอะค่ะว่าเมื่อกี้เสียงตุ่มมันมาจากไหน มันได้ยินจากตรงนี้ค่ะ เมื่อกี้ ตอนนี้ใจเต้นมากเลยค่ะตึกตักตึกตักตึกตัก ตอนนี้นะคะ มาอยู่หน้าบ้าน หลังที่สามแล้วค่ะ บ้านนี้เนี่ยนะคะตามประวัติเขาเล่ากันว่ามีการลวงแท็กซี่ เข้ามาฆ่าชิงทรัพย์ แล้วก็เอาศพมาหมกเอาไว้ในบ้านหลังนี้นะคะ พอดึกๆเนี่ย ชาวบ้านแถบนี้ก็มักจะเห็น มีไฟเปิดอยู่ นะคะทั้งๆที่ บ้านสามหลังเนี่ย ยังไม่มีไฟฟ้านะคะเขายังไม่ได้เดินสายไฟเข้ามา ข้างหน้า มี สายสิญจน์นะคะ เดินเข้ามามีเสียงตุกตักตุกตักตลอดเลยนะคะ บ้านหลังนี้ไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยนะคะไม่มีขวด พลาสติกไม่มีขนม ถุงขนมนะคะเรียบร้อย เราได้ยินเสียง จาก คาดว่าจาก ข้างบนนะคะซึ่งไม่มีคนอยู่ขึ้นไปไม่ได้ นะคะ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ย แอบกระซิบว่าเห็นอะไร เงาเงานิดๆดำๆอยู่ด้านหลัง ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ตามมาเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นห้องที่ มีศพมายัดไว้ ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็การสำรวจบ้านสามหลังของเราก็จบลงแล้วนะคะ สิ่งที่ปอยรู้สึก ได้มากๆเลยคือบ้านหลังที่สองก่อนที่จะเข้าไปบริเวณที่เขามีการฆ่ากันตายนะคะ รู้สึก วิววิว มากและพอเข้าไปแล้วเนี่ย มันเหมือนมีคนเดินอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาค่ะ แล้วก็รู้สึกหนาวๆขนลุกมากๆนะคะ ถ้าให้ปอยแนะนำเนี่ยไม่อยากให้มาสำรวจกันเองนะคะ อยากให้รอชมอยู่ที่บ้านดีกว่าแล้วรายการของเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจหลายๆสถานที่ที่เขาบอกว่ามีของเร้นลับอยู่ที่นั่นนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ย ดึกแล้วค่ะกลับบ้านดีกว่านะคะ นอนหลับฝันดีค่ะสวัสดีค่ะ
ร่วมสนับสนุนช่วงที่ สี่ โดย แปรงสีฟันซิสเทมมาซอกซอนเกินคาด สะอาดลึกถึงร่องเหงือก
สถานที่ถูกเล่าขาน หรือในทุกๆที่ที่คุณพบกับประสบการณ์สยอง เขียนมาเล่าให้เราฟังสิครับ เราจะเป็นตัวแทนพาคุณผู้ชมท่านอื่นๆไปสัมผัสอย่างใกล้ชิด และในทุกเรื่องราวที่ถือเป็นปรากฏการณ์โหดหวีดสยอง คุณสามารถแนะนำเข้ามาในรายการนี้ได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่นี้ เราหวังนะครับว่าทุกวินาทีนับจากนี้ไป ปรากฏการณ์ที่เลวร้ายจงห่างไกลคุณ พบกันใหม่ วันจันทร์หน้าสามทุ่มตรงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ